ดีค่ะพี่สมศักดิ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เรามาเยี่ยมชมฟาร์มอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ พิกัดเราอยู่ที่ค่ะ
อินบุรี
อินบุรีสิงห์บุรีนะคะรอบที่เรามาก็คือตอนนั้นลงไก่ไปแล้ว10
จังหวัดสิงห์บุรี ที่เดิมใช่
วันเนาะตอนรอบแรกที่เรามาถ่ายทำคือไก่10 วัน
เหรอจำไม่ได้
ใช่เลย เป็นงั้นนะคะรอบนี้ไก่30เท่าไหร่วันนะคะ
<laughs> มีสามฟอก33 34 35
โอเค33 34 35 ค่ะ
ใช่ใช่
คือวันนี้ที่เราตั้งใจมาที่นี่คือเราจะมาดูระบบการจัดการว่าการใช้จุลินทรีย์ไมโคร-เบลสในฟาร์มค่ะในอายุไก่ที่30กว่าวันแล้วเนี่ย
อืมอืม
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งเอาตรงๆก่อนนะคะเราไปพักรีสอร์ทรอบๆมานะคะก็กลิ่นเนี่ยบางมากๆนะคะแล้วก็เมื่อวานเราวัดแอมโมเนียกันแล้วนะคะก็
200 เมตร200 เมตรจากนี่ไป
ใช่ที่พักอยู่200 เมตรเองแล้วเมื่อวานเราวัดแอมโมเนียอยู่ที่ประมาณ1กว่าๆกับ2นะคะเดี๋ยวยังไงก็จะมีคอมเมนต์อยู่ข้างใต้ให้ดูอีกทีนะคะว่าผลลัพธ์ที่เราได้จากเครื่องวัด
อืมอืม
VOC ของเราเนี่ยแอมโมเนียอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ปัญหาแมลงวันน้อยมากนะคะ
น้อยน้อยน้อย
ค่ะ วันนี้ที่อยากจะถามพี่สมศักดิ์ก็คือในเรื่องของการใช้ จุลินทรีย์ไมโคร-เบลสในช่วงที่ไก่ใหญ่อะพี่สมศักดิ์ใช้ยังไงมีแบบใช้เป้สะพายหรือสเปรย์พ่นหมอกใช้ระบบไหนอยู่คะ
เป้สะพายก็ต้องใช้ร่วม
ใช้ร่วม
ใช่เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะ เวลา เวลาเราใช้น้ำหมอกอ่ะ
ค่ะ
มันจะมีช่องว่างอยู่ประมาณสามห้องพอดีตอนนั้นรีบติดตั้งก็เลยมันมีช่องว่างอยู่ก็คือตั้งแต่หน้า cooling pad จนไปถึงห้องที่สามไม่ได้ใช้ระบบสเปรย์หมอก
อ๋อ ค่ะ อ๋อคือไม่ได้วางสาย
ใช่เพราะงั้นลมมันก็จะดึงลงใช่ก็เลยใช้เป้สะพายหลัก
อ๋อตรงนั้นก็คือจะใช้เป้ อ๋อจาก cooling pack มาประมาณ 3ล็อก
ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยใช้เป้แต่หลังจากนั้นเป็นสเปรย์พ่นหมอก
สเปรย์พ่นหมอกแต่ว่าก่อนนั้นก็คือจะมีสะพายหลังก็จะมีเก็
ค่ะ ค่ะ
บตรงลายน้ำอะไรประมาณเนี้ยให้เด็กมันผสมสักถังนึง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ลายน้ำที่มันชื้นแฉะแล้วก็เก็บ
ค่ะแล้วสเปรย์พ่นหมอกคืออะไรพี่สมศักดิ์ลองบอกให้ เกษตรกรพี่ๆน้องๆที่แบบยังไม่ได้รู้จักสเปรย์พ่นหมอกทราบนิดนึงมันคืออะไรคะ
ถ้าไปปั๊มน้ำมันก็จะเห็นบางร้านที่เขาใช้น้ำหมอก
ร้านกาแฟ
อ่าร้านกาแฟอะไรประมาณนี้แต่ว่า
อ๋อเคยไปไหมคะร้านกาแฟสวยๆที่เป็นสเปรย์ลงมาแล้วแบบเป็นไอน้ำเย็นๆอ่ะอ๋อนั่นแหละ
ใช่แต่ว่า ใช่แต่ว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นขนาดเล็กๆหัวมันไม่เยอะ20 หัว30หัวแต่ระบบฟาร์มไก่อ่ะมันใช้เป็นร้อยหัว
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อโอเคที่เราทำนี่คือเราต้องทำให้ไก่มันคือเย็นปรับอุณหภูมิ
200หัว 300หัว ใช่
อืม
แต่จุดประสงค์หลักก็คือลดแอมโมเนียก่อน
ถ้าเกิดใช้น้ำเฉยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไก่ ชื้น
มันมีสองประเด็นนะบางทีบางอาจจะมีนะอาจจะมีพี่อันนี้พี่ไม่รู้นะอาจจะมีบางฟาร์มที่เขาอาจจะใช้น้ำเย็นเปล่าๆ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
พี่ก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดเรา เขาไปติดตั้งตั้งแต่หน้าเลยจนไปถึงหลังเหมือนของพี่อ่ะ
ค่ะ
ไอ้ ที่ลงไปอะมันจะเกิดแอมโมเนียเท่าไหร่
อืมแต่ของเราใช้จุลินทรีย์ไมโคร-เบลส
ใช่ใช้จุลินทรีย์คือถ้าเกิดทำแบบนั้นอ่ะมันต้องดึงพัดลมเยอะถ้าเกิดไม่มีจุลินทรีย์พี่มองนะพี่คิด
ใช่ อ๋อเข้าใจคือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสเปรย์พ่นหมอกนะคะโดยที่ไม่ได้ใช้จุลินทรีย์ใช้แค่น้ำเปล่าพ่นมันจะต้องเปิดพัดลมเยอะเพราะว่าแอมโมเนียมันขึ้น
อืม มันขึ้นแน่มันไม่ได้
แต่พอเราผสมจุลินทรีย์ไมโคร-เบลสลงไปในน้ำแล้วปล่อยสเปรย์พ่นหมอกก็ควบคุมอุณหภูมิได้ดีแล้วก็ไม่มีแอมโมเนียด้วยพัดลมก็น้อยลง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ค่ะอ่ะงั้นอันนี้คือให้รู้เกี่ยวกับว่าสเปรย์พ่นหมอกคืออะไรก็คือจะช่วยเป็นการปรับอุณหภูมินะคะในฟาร์มได้
ใช่ใช่ปรับอุณหภูมิลดแอมโมเนีย
ค่ะ ค่ะ ลดแอมโมเนียค่ะ
สองอย่าง
แล้ว อย่างฟาร์มไก่อะค่ะ10,000ตัวหรือ15,000ตัวเราต้องใช้สเปรย์พ่นหมอกไซส์ไหนคะ
อืมพี่กำหนดง่ายๆเอาขนาดความกว้างของเล้าก่อน
อ่า ความกว้างค่ะ
สมมติเล้านี้กว้าง20
ค่ะ
เราใช้สเปรย์พ่นหมอก1เม็ดต่อ1หัวต่อ1เส้น
อ๋อหัวละเมตร
ก็อยู่ที่19หัวเพราะว่าเราลบด้วย1ก็คือ
อ่า อ่ะโอเค
ลบด้วย1ก็คือเสากับหัวสเปรย์เส้นแรกเนี่ยเราห่างไว้ประมาณ50เซนแล้วเริ่มวางหัวที่1
อ่า อ๋อโอเค
เพราะงั้นหัวสุดท้ายที่จะถึงเสาก็ประมาณ50เซนเพราะงั้นมันจะหายไปหัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะก็ประมาณ19หัว
ใช่
19หัวแล้วก็ทุกๆกี่เมตรคะที่จะมีสเปรย์
20
อ๋อ20เมตร
20เมื่อก่อนพี่ใช้16แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดูแล้วลมมันแรงแต่ละฟาร์มนี่ใช้พัดลมแบบ
ค่ะ
ใช้ลมเยอะก็เลย20หัวก็พอก็20เมตร
ค่ะ 20เมตรต่อความยาวเนาะ
แรงลมมันดึงระหว่างเส้นที่หนึ่งไปเจอกับเส้นที่สองอ่ะ
อืม ค่ะ
ประมาณ20เมตรนี่เต็มพื้นที่เลย
เต็มพื้นที่เลยโอเคงั้นก็คือประมาณนั้นดังนั้นเราอาจจะต้องคำนวณตามไซส์ของโรงเรือนด้วยนะคะว่าใช้ยังไงนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่ อ่าประมาณนั้นครับ
ค่ะ